รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สาเหตุที่ทำให้ผู้ประกันตนรับเงินชราภาพล่าช้ามีสาเหตุมาจากอะไร ทำอย่างไรให้ได้รับเงินชราภาพเร็วหรือไว มาฟังคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคมกันนะครับ เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันหยุด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับให้กำลังใจช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยการกดติดตาม กด Subscribe หรือกดรูปกระดิ่ง และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ทำไม ยังไม่ได้รับเงินชราภาพสักที ทำไม ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพไปแล้ว เงินชราภาพยังไม่เห็นเข้าบัญชี ทำไมเงินชราภาพยังไม่เข้าบัญชีสักที เป็นคำถามที่ผู้ประกันตนหลายคนถามและสงสัย ซึ่งเรามาดูสาเหตุที่ทำให้ผู้ประกันตน รับเงินชราภาพล่าช้า นั้น มีสาเหตุดังต่อไปนี้ สาเหตุที่หนึ่ง ฝ่ายบุคคลไม่ได้แจ้งออกการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากระบบประกันสังคม ของบริษัท ทำให้สถานะผู้ประกันตนยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อยู่หรือ ผู้ประกันตน ยังมีสถานะ Active อยู่ ถือว่ายังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนั่นเอง สาเหตุที่สอง ผู้ประกันตนที่ลาออกหรือพ้นสภาพระหว่างเดือนทำให้ผู้ประกันตนยังมีเงินเดือนภายในเดือนนั้นๆฝ่ายบุคคล จะต้องนำส่งเงินสมทบตามกฎหมายของเดือนนั้นๆและจะทำการส่งเงินสมทบภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป สาเหตุที่สาม สาเหตุนี้ผู้ประกันตนไม่ได้เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนก่อนวันทำเรื่องขอรับเงินชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม จะต้องเตรียมเอกสารแบบฟอร์ม การขอรับเงินชราภาพแบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง เขียนรายละเอียดให้ครบถ้วน ห้ามผิด และแนบเอกสารบัญชีหน้าแรก และเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งวิธีการแก้ไขเพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงินชราภาพไวและเร็ว ผู้ประกันตนควรปริ้นเอกสารแบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ออกมาและเขียนรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อน และเตรียมเอกสารให้พร้อมที่สำคัญต้องขอเอกสารแบบฟอร์มสปส หกขีดศูนย์เก้า แบบฟอร์มการแจ้งออกจากระบบประกันสังคมจากฝ่ายบุคคลเพื่อยืนยันแสดงว่าบริษัทได้มีการแจ้งออกผู้ประกันตนไปแล้ว หรือผู้ประกันตนขอเอกสารนำส่งเงินสมทบงวดสุดท้าย ของท่านของผู้ประกันตนเองจากฝ่ายบุคคล บริษัทก็จะดีมากๆเลยนะครับ ควรไปทำเรื่องหลังจากที่ฝ่ายบุคคล มีการแจ้งส่งเงินสมทบงวดสุดท้าย เพื่อท่านจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ หากท่านปฏิบัติตามที่กล่าวมา ท่านจะได้รับเงินชราภาพตามรอบกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ